คุณผู้ชมเคยวาดฝันเอาไว้ไหมคะ เคยวาดภาพอนาคตของประเทศไทยไหมคะว่าหลังจากจบการเลือกตั้งไปแล้ว ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนะคะ เราได้เห็นความคิดเห็นของประชาชนผ่านเวทีที่ไทย พี บี เอส ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นผ่านไป สาม เวทีแล้วนะคะ เป็นแคมเปญ Post-election ภาพอนาคตหลังการเลือกตั้งค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็สะท้อนถึงภาพความคาดหวังของประชาชนในหลากหลายมิติด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่มองว่าจะเห็นอนาคตของประเทศไทยดีขึ้นหลังการเลือกตั้งค่ะ สองเวทีล่าสุดจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ และที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ผ่านการใช้นวัตกรรมในการตั้งโจทย์ปัญหาเพื่อหาคำตอบ และกระบวนการการมีส่วนร่วม เพื่อค้นหาฉากทัศน์ชวนมองภาพฝันอนาคตประเทศ หลังการเลือกตั้งครอบคลุมใน หก ประเด็นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจรายได้ รัฐราชการความมั่นคงการศึกษาสุขภาพสาธารณสุขสังคม พื้นที่การใช้ชีวิต แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะทำให้ได้เห็นภาพฝันที่หลากหลายมากขึ้น โดยประชาชนคาดหวังอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงผ่านหลากหลายมิติ ทั้งการเปลี่ยนผ่าน การกระจายอำนาจ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำ ลดการผูกขาด และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่นค่ะ
เฮ้ยรู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็ช็อกเล็กน้อย
ไอ้การพัฒนาต่างๆเหล่านี้ฮะที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเราต้องสร้างกลไกการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นหรือคนในในท้องถิ่นให้ให้เข้ามาใช้ประโยชน์จากทรัพยากรพวกนี้ได้ด้วยทำรถไฟทำอะไรต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยทำยังไงผมคิดว่าคนอีสานอยากจะนั่งรถไฟไปหาลูกหลานที่อยู่กรุงเทพทำงานกรุงเทพในระยะเวลาอันเร็วแต่ทำยังไงค่าค่าค่ารถโดยสารรถไฟความเร็วสูงเขาจะเข้าถึงได้
อยากให้คนรุ่นใหม่ ที่ว่าเรียน ผู้ปกครองส่งให้เราไปเรียนให้กลับมาพัฒนาประเทศของเราในเชิงของ เกษตรที่มันเป็นความเกษตรอย่างยืน
อยากให้อนาคตของเราอะค่ะ มีการกระจายอำนาจมากยิ่งขึ้น ได้มีองค์ความรู้ แล้วก็สามารถช่วยเหลือตนเองได้ โดยที่ไม่ต้องแบบรอให้ภาครัฐหรืออะไรเงี้ยเข้ามาช่วย ค่ะ
สำหรับเวทีแรกของ Post-election ภาพอนาคตหลังเลือกตั้ง จัดขึ้นที่พัทยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เพื่อร่วมกันชวนคิดถึงภาพประเทศไทยในอีก สิบ ปีต่อจากนี้ โดยจะทยอยจัดเวทีครอบคลุมทุกภูมิภาครวม แปด เวทีด้วยกัน ก่อนจะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดนะคะ มาประมวลเป็นเหมือนนโยบายโดยประชาชน แล้วก็จะเชิญนักการเมืองเชิญประชาชน ตัวแทนภาคส่วนต่างๆ หลากหลายอาชีพนะคะ มาร่วมกันออกแบบนโยบายภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็จะออกแบบเป็นเหมือนคล้ายๆโปสเตอร์หนังสัก สาม เรื่อง ที่จะฉายภาพฝันอนาคตของประเทศไทยค่ะ
ไม่ต้องสนใจ